Moouan แล้วก็แม่แล้วก็ไอ้ลิงกำลังเดินมาอยู่ข้างล่างนู่น Moouan เร็วๆ
เกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะทุกคนน้ำตรงนี้หลุดนะคะ ยังไง ไปไหนนะ โอเค ไป สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ Moouan แล้ววันนี้เราจะมาพ่นยาข้าวนะคะ ซึ่งรถเราไม่สามารถไปถึงข้างบนได้นะคะ ก็เราก็จะต้องช่วยกันยกของไปเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยว Moouan เนี่ยก็จะยก Moouan กับแม่จะช่วยกันยกพวกสายยางอันนี้ไปนะคะ ส่วนพี่วรวิทย์กับอายงก็ยกเครื่องขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งรถเราไม่สามารถขึ้นไปได้ <laughs> เอ็นดูจังเลย ส่วนลูกชายก็อยู่ตรงนี้ ตอนนี้แม่ก็กำลังมัดเอกอันนี้นะคะ มัดสายยาง เพื่อจะได้แบกไปไว้ข้างบนนู้นได้ พี่วูไม่ต้องเล่นน้ำนะ ไม่ต้องเล่นน้ำนะพี่วิทย์เมื่อกี้พี่วิทย์กับอายงก็ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะทุกคนโอเคผมจะดูเอาเลยตอนนี้เราก็กำลัง
ตุ้มปวดติดก่อนนะ
จะขึ้นไป ลูกชายบอกว่ามีผลไม้เยอะเลยนะคะ กระท้อน มันเรียกว่ากระท้อนดุ
เนาะ
อืม
ตอน
อืม
นั่นแม่มันนิดเดียว
<laughs> ไปขึ้นไปเลย
แม่มันไม่มีแล้วเนี่ย
อืม
แม่ไปทำนู่น
นี่เลยนะคะทุกคน Moouan ก็แบะสายยาง ส่วนแม่ก็แบะข้าว ไปกันเลยเร็วๆ
ผมกับยงก็ยกเครื่องมาถึงบนนี้แล้ว Moouan แล้วก็แม่แล้วก็ไอ้ลิงกำลังเดินมาอยู่ข้างล่างนู่น Moouan เร็วๆไม่ช่วยช่วยไม่ไหวเหนื่อยนู่น Moouan แบกสายยางนะครับเพื่อที่จะมาพ่นยาข้าวไอ้ลิงก็ถืออะไรบางอย่างอยู่ในมือนะครับ ส่วนหญ้าก็แบกพวกยาพวกปุ๋ยพวกน้ำดื่มอะไรพวกนี้ ขึ้นมาจากข้างล่างนู่น จอดรถไว้ข้างล่างห้วยนู่นนะครับแล้วก็ค่อยๆเฉียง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 มาตรงนี้แล้วก็โค้งจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ ถ้าตรงมามันจะชันเกินนะครับ นี่เลยขึ้นตรงมาเลยถ้าไหวอะ ถ้าไม่ไหวก็ เฉียงเอา Moouan ก็ขึ้นตรงนี้เลยทีเดียว ส่วนลูกและ ย่านะครับก็ จะไปตรงบ้านก่อนจะเอาพวกข้าวอะไรไปไว้ที่บ้านนะครับข้าวน้ำดื่ม ไว้ที่กระต๊อบที่ผมสร้างไว้ สุดยอดผู้หญิงแกร่งแห่งปีเลยทีเดียว <laughs> อีกนิดเดียว Moouan สู้ๆใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว ใกล้ถึงแล้ว
ให้ยอมมารับให้หน่อยดิ
วางเลยตุ่มไปเลยมันไม่พังหรอก เป็นไง
จะเกือบตาย
เกือบตายแต่ไม่ตายเนาะ ยังรอดมาได้ ลิงก็เดินชิวอยู่นู่นเลย
ไม่เหนื่อยเลยอ่ะจริงๆอ่ะ
ถืออะไรอยู่ Moouan
ฮะ
ถืออะไรอยู่ไอ้ลิงอ่ะ
ท่อ
อ๋อ
ไม่เห็นมีถังเลยอ่ะ
ข้าวตอนนี้นะครับก็โตเท่านี้ละประมาณคืบกว่าๆนี่ คืบกว่าๆบางต้นก็ประมาณคืบนิดๆก็ประมาณคืบกว่าๆเกือบสองคืบนะครับ เต็มภูเขาเลย อีกหน่อยสูงกว่านี้เนี่ยจะเขียวทั้งหมดนี่เลย นี่แล้วก็กระต๊อบที่ผมสร้างนะครับก็อยู่ตรงนู้น
我在说ถังนะฮะ ที่ปูถังไง
ลองขึ้นไปดูบนนู้นนะ Moouan
เออ
บน อ่างเก็บน้ำนู่นนะว่า อ่างพักน้ำว่าจะมีถังไว้สำหรับพ่นยาในวันนี้หรือเปล่า
ถ้าไม่มีเราก็กลับบ้าน
เป็นอย่างไรลิงเหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมจ๊ะ
ขึ้นมาเหนื่อยไหม
เอ๊ะ
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย มันคืออะไร หืม
ไส้เดือน
ฮะ
ฉี่
เหลือขี้
<laughs> ขี้ Moouan ไม่ไหวแล้ว
แล้วพ่อใส่อายองด้วย
หัวใจจะวาย
อายงด้วย อายงอยู่นู่น ยงไปนั่งแชทกับสาวอยู่ตรงนู้นนี่ตรงนู้นสัญญาณดี
ก็ไปได้
ใช้เน็ตได้ไหม
เฮ้ยพูด ได้นิดหน่อยเน็ตไม่แรง
คนตั้งให้บัตรนีก่อน ถ่ายหูด้วย
โอเคบูทำอะไร อ๋อนั่งเล่น
แล้วนะแม่ด้วย
อ่า
เข้าจ้ะ
แต่ลองเช็ดไปให้บนเนาะ
เกือบตายแต่ยังไม่ตาย ระหว่างกลางเครื่องกับเอาเนี่ยไหนหนักกว่า
ยกเครื่องเหนื่อยกว่า
หรอ
เอาอะมันสบายไงแต่ยกอะมันไม่ดีเดิน เดี๋ยวยากขึ้นไปข้างบนนะครับว่าจะเจอถังสองร้อยลิตรหรือเปล่าถ้าเจอเราก็ได้พ่น ไม่เจอก็ไม่มี
ขี้โม้มากเลย
อะไร
เดินจากข้างล่างขึ้นมานี่ไม่มีการหอบ <laughs> อย่างนี้นะวิ่งจากตรงอายงมาแค่ตรงนี้มีการหอบด้วย
หอบโชว์
หอบว่าเหนื่อยด้วยเหรอ
เดี๋ยวให้ดูวิวสามร้อยหกสิบองศานะครับดูพวกยอดไผ่กันเลยมันโยกสะบกสะบัด สวยงามมาก
หนูมั่วเนาะ ของไม่มีหรอของหนูอยู่ที่บ้านด้วย เดี๋ยวนั่งรอก่อนนั่งรอแป๊บนึงก่อน
อะโวคาโดหมดแล้วนะครับเหลือแต่ลูกที่เล็กๆนะครับที่มันไม่น่ากินเลย นี่ดูต้นนี้ แก่หมดแล้วแต่ว่า ไม่ขายแล้วนะครับไม่มีละหมดแล้ว
มีบางคนน่ะ
ก็เต้นน้ำ
นี่
ฮะ
มีบางคน บางคนน่ะอะโวคาโดเสียเขาก็ไม่แจ้งมา
อืม เหรอ
ก็อยากให้แจ้งมาจะได้เคลมตังค์ให้จะได้จบไป
อ๋อ อืมบางคนเขาก็จะเข้าใจมั้งว่าเอ้ยผลไม้เสียเป็นธรรมดาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เพราะว่า ผลไม้อะเนาะมันอยู่ข้างในอ่ะเรามองไม่เห็นตอนที่อยู่กับเราอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออมันสภาพดีไอ้พวกลูกที่อยู่กับเราอ่ะเราก็กินได้นะแต่ทำไมพวกลูกที่เราส่งไปอ่ะทำไมมันมันเละอะไรอย่างงี้ก็ไม่เข้าใจ
อืม มันก็เป็นบางลูกละมั้ง
อาจจะเป็นเพราะว่ามันโดนอบในกล่องหรือเปล่าแล้วก็ยังเข้าไปอยู่ในตู้รถเนี่ยเนาะ
อืม
อากาศด้วย
แต่ผมว่าน่าจะแค่บางลูกนะ
อืม
เพราะบางคนก็บอกโอ้ยอร่อยมากไม่มีลูกเสียอะไรเงี้ย
อืม
บางคนก็เสียสองลูกอะไรเงี้ย
บางคนนี่เสียเยอะเลย
<laughs>
คนก็เสียเยอะก็เลย น่าจะน่าจะอยู่ที่อันนี้ด้วย
อืมหลายอย่างเนาะ
อากาศด้วยอืม
มันก็ธรรมดาแหละผลไม้พืชผักผลไม้ก็มีเสียเป็นธรรมดา
อืมก็
เราไปเลือกเองกับมือที่ตลาดยังเสียเลย
ก็ถ้าของใครที่เสียก็แจ้งมาได้นะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะ
<laughs> อืม ตอนนี้ก็น่าจะสุกหมดแล้วนะที่ส่งไป <laughs> ถ้ายังไม่สุกก็อาจจะเหลือแค่บางบางคนบางลูก
อืม แต่อันไหนที่ไม่สุกก็แจ้งมาได้เลย เพราะว่าอาจจะ ยังไม่แก่พอ
อืม
ไอ้งูด้วย
เห็นไอ้ยูยู
โทรศัพท์ของ นั่นน่ะ
และแล้วก็เจอถังสองร้อยลิตรแล้ว ก็เลยได้พ่นในวันนี้
แล้วก็ แล้วก็
ฮะ
โทรศัพท์ของใครอ่ะ
ของพ่อไง
ฉี่เปล่าฉี่ไหม
โดนยาก็เลยแบกถังลงมา
ก็ไทยไอ้งูด้วย
ลิงน้อยผู้ที่ไม่มีวันเหนื่อยของเรา วิ่งได้ตั้งแต่เช้าเลยนะ
ทำงู
อืมทำ
งูได้แล้ว เอาไปจับ งูเลย ไปจับงูเลย
คุณย่าก็ไป เอายามานะคะทุกคน ผสมใส่
ต้องตัดยากนะ ต้องตัดยากนะ ต้องตัดยากก่อน
มาถ้าจับอะไรนะ จับแค่โทรศัพท์นะ
อืม
ถ่ายให้เห็นแม่นะ
อืม
เอาไปอยู่ตรงนู้นให้เห็นแม่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ให้เห็นว่าแม่ทำอะไรอยู่ อ่า เดี๋ยวยมพาไป
ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> เอ้ยไม่เอาข้างบนตรงนี้ตรงนี้เฉยๆตรงนี้
ไหนว่าแม่ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
แม่กำลังใส่ปุ๋ย
เหรอ
เออ เอาปุ๋ยกับเอาปุ๋ยมาละลายน้ำ
เหรอ
เป็นปุ๋ยน้ำตาล
โอ้ไม่ถ่ายแล้วเอาแบบ
<laughs> ทำไมไม่ถ่าย
อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำตาลนะคะทุกคน ปุ๋ยไอ้โยนกดซื้อหรอกก็จะ ตั้งชื่อ หมวก
กระต่าย
ปุ๋ยกระต่าย ตรากระต่าย ใส่เข้าไป เจอท้อง
ว่ามันดังฮะ
อ๋อหนึ่งกระแป๋งครึ่ง เออล่ะ
เราปังเราครูมามังเขาลูกก็อย่าสั่งตั้งแต่มามังครูมามังครู
จุยาวอะไรกันหรอ
เรา
แล้วก็ต่อไปเราก็จะคนนะคะทุกคน
มันมันก็是是用多个比龙凤还的 <coughs> 两个。
คนให้ คนให้น้ำตาลปุ๋ยน้ำตาลของเราละลาย แล้วก็เราก็จะใส่อะไรอีกก็ไม่รู้นะคะ แม่ก็กำลังผสมอยู่ ยาบำรุงข้าว โอเค แล้วก็เดี๋ยว เรา ก็จะผสมแล้วก็คนให้ละลายแล้วเดี๋ยวเราก็จะฉีดยากันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ แม่ก็ฉีดมาได้นิดหน่อย ก็คือตรงมุมนี้มุมสามเหลี่ยมตรงนี้จื๊บ มาตรงนี้นะคะ ส่วนลูกลิงก็ อยากช่วยนะคะ ดึงสายแต่ว่าดึงไม่ไหวนะคะ <laughs> มานี่แล้ว เดี๋ยวยายย้อนกลับขึ้นมานะลูก ยกก้อนหินเยอะไม่ใช่ยกดิน ส่วนคุณวรวิทย์ก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ปุ๋ย มานี่มานี่ <laughs>
ไม่ใช่มันจะตกแล้ว
ไม่ตก <laughs> กลับไปวิ่งฝั่งนู้น ส่วนคุณย่าก็ฉีดไปนะคะ เดี๋ยวก็ผลักกันฉีกนะคะนี่ วันนี้สองพ่อลูกใส่เสื้อเหลืองเหมือนกันเลย โอเค
อ่า
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยว Moouan เนี่ย จะตักข้าวให้ลูกชายกินนะคะ เพราะว่าลูกชายนี่ ขี้ดื้อมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะเที่ยงกว่าแล้วนะคะ นั่งลงนั่งลง
อืมอ่ะ จะไม่ไหลแล้ว
ขี้มูกไหล
เออ
เช็คขี้มูกเลย
อืม
โอ้เช็ดดีๆลูก แหละ
อืมอืมอืม
นั่งลงไปนั่งลงดีๆจ้ะ
เฮ้ย แม่ถือให้
โอเคล้างมือเลย ล้างมือดีๆนะ
ไม่เอาเยอะๆเลย
ไม่ได้อันนี้เป็นน้ำกิน
เหรอ
คิดด้วยจริงๆเลยเด็กคนนี้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน้ำมีน้อยๆทำดีๆ มามือมาล้างให้สะอาดก่อน
เดี๋ยวทำเยอะๆเลยอ่ะ
เอาออก ล้างมือใหม่ ล้างมือล้างมือใหม่ มือออกออกแล้ว ทำแม่เหรอ ไม่อยาก เดี๋ยวเขาไม่กิน
ได้
แล้วไม่กินเหรอ
ไม่ต้องเอาปีกูจะกิน
นี่ให้หมดก่อน
ไม่เอาใส่ก่อน อับไปทำกินลอง
อืม
ไม่กิน
กินเลย
กับแค่หมู
อืม กินก่อน ทำเอาแค่หมูให้
มือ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 
อืมไม่กินใช่ไหม
ยกออกมาได้ยังไงแล้ว
แม่ยังไม่กินลูก
ครับ ไม่เอาอันนี้ค่ะไม่เอาอันนี้
แม่ยังไม่กินค่ะ
อันนี้
แล้วจะกินข้าวไหม
นี่
กินก็นั่งกินเร็วๆกินข้าวด้วยก่อนแม่ไปให้แค่หมู
คุณอยู่นู่น
อืม
ใครอยู่นู่นน่ะ
พอ
ไม่ใช่กูฟัง เดี๋ยวเขาก็อยู่นู่นไม่ใช่หรอก
อืม
เดี๋ยวเขากินนะ แม่ให้ใครด่ะ
อะไรอ่ะ
แม่บอกใครด่ะ
ไม่ได้บอกอะไรเลย
แม่บอกว่านี่ใครด่ะ
เดี๋ยวบุกมานั่งนี่ดิ นั่งนี่ดิไป
แม่ดูไอ้วู
ไป
แม่ดูไอ้วูจี
อืม
เรียกอร่อยอร่อย
นี่เรียกว่าอะไรอันนี้เรียกว่าอะไร
ไม่อร่อย
แล้วอะไรทำยังไง
แม่ดูไอ้บู
อืม
ไม่อร่อยแม่ดูไอ้บู อร่อย
อืมเร็วเร็ว
กูนั่งดูกระจกแล้ว
อ่ะนั่งกินข้าวดีๆครับคนเก่ง
แม่บอกดี
อืมแม่บอกดีๆแล้วไง คนเก่งบอกแม่กินข้าวเร็วๆนะกินข้าวดีๆเดี๋ยวแม่เอาไม่แม่ไปคุยต่อนะไม่นอนเหรอ
ๆอืม อืม อืม
งั้นก็ต้องกินข้าวดี
อยากไปเลยจ้ะ
ๆไม่ไปไม่ไป
แม่กินกิน
ไม่กินอะไร
กินไปกินลูก กินกินกินหมดแล้วไม่หมด หมดแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเที่ยงแล้วนะคะ พี่วิเขาก็จะมากินข้าวกันแล้ว เกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะทุกคนน้ำตรงนี้หลุดนะคะ
ไม่ แล้ว เราเรา จะ
น้ำหลุดเลย
พ่อทำอะไรอยู่
อืม
เหรอ
นี่
แต่พ่ออยู่ไหนแล้วอ่ะ
ไม่ตรงถนนนี้นี่น้ำไหลลงมาเป็นสายน้ำลงไปข้างล่างนู่นเลยนะคะ
พ่ออยู่นู่นเหรอ
ทุกคนน้ำไหลเยอะมาก
พ่อนั้น ไหล
ไปชี้ไปบัญชีไป
อุ้ยฉี่แล้ว
เมื่อกี้เพิ่งชี้ตรงนี้
ไป
นี่ก็มาถึงกันแล้วนะคะ ทุกคนเรากำลังจะนั่งกินข้าวกันแล้ว ลูกชายก็เป็นตัวป่วนในวง วรวิทย์ก็กำลังจะแกะข้าวกินหิวไม่ไหวแล้วคนนี้ดูจากสภาพอ่ะ <laughs> คนนี้ก็กำลังเตรียมตัวจะกินข้าว ส่วนคุณย่าก็ ผสมยาไว้ก่อนนะคะ เผื่อเรานั่งกินข้าวยาจะได้ละลาย ปุ๋ยเนาะ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะทุกคน อุ้ยทำไมกล้องมองไม่เห็นเลย กล้องนี้มองไม่เห็นว่าฝนตกเลยอ่ะ
ไม่เกิน
อันนี้ช่วยทอดครับพ่อ
อืม
ไม่ต้องพอ
อ่าดูเป็น
ระวังหนาวๆนะ
ฝั่งนู้นก็น่าจะโอเคเนาะ ฝั่งนู้น ฝนตก
Moouan และแม่นะครับก็ไป หว่านปุ๋ยนะครับใส่ข้าว หลังจากที่พ่นยาเสร็จนะครับแต่พวกผมยังพ่นยาไม่เสร็จนะครับแต่ว่าน้ำหมดแล้ว ก็เลยพ่นได้ประมาณไม่เกินครึ่งเกือบครึ่งนะครับ ก็ไปหว่านปุ๋ยอย่างนั้นเลย ไอ้ลิงก็ไม่ใส่รองเท้าเลยตามแม่ไปด้วย ส่วนไอ้โย่งนะครับก็ไปหาหน่อไม้ หากจะพวกกอแถวๆนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปขายนะครับจะได้ได้ตังค์ไปกินขนม ลมแรงนะครับ
ตอนนี้นะคะ Moouan กับแม่ก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหว่านปุ๋ยนะคะเขาเรียกว่าหว่านปุ๋ยน่าจะประมาณนี้นะคะก็ทำเสร็จแล้วนะคะทั่วไร่แล้วนะคะนี่ก็กำลังเก็บรายละเอียด <laughs> นิดๆหน่อยๆแล้วก็ลูลิงก็เดินไปก่อนนะคะโอเคเดี๋ยว Moouan กับแม่เนี่ยก็จะลงไปข้างล่างบ้านแล้วนะคะแล้วก็ ไปเตรียมตัวกลับบ้านนะคะวันนี้เพราะว่า วันนี้ยังพ่นฉีดยาไม่หมดนะคะแต่ว่า พอดีน้ำหมดนะคะ น้ำน่าจะหมดก่อนก็เลยอดฉีดต่อเลยก็เหลืออีกนิดเดียวอีกประมาณสักสองสามถังก็น่าจะครบไร่นะคะแต่ว่า น้ำหมดก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยว Moouan กับ แม่เราจะ เข้าไปในบ้านรอนั่งพักแป๊บนึงก่อนเพราะว่าอากาศมันร้อนมากแล้วก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ระวังระวังระวัง เด็กคนนี้ไม่รู้จะเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ ฮะ อะไรนะ ไปเร็วๆเลย ยังไง ไปไหนนะ
ไปอาบน้ำ
โอเคไป ลูลิงอยากไปเล่นน้ำแล้วนะคะทุกคน ก็ ตอนนี้เราก็กำลังเดิน ลงไปที่รถแล้ว ก็จะดูว่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ Moouan ก็จะ ขอตัวลาไปก่อนเลยเพราะว่า Moouan จะพาลูกลิงเนี่ยไปเล่นน้ำข้างล่างนู้นแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย Moouan ก็จะ ขอตัว ลากลับบ้านกันก่อนนะคะวันนี้เราไปไหนมาครับวันนี้
ไปอาบน้ำ
ไม่ใช่วันนี้เราไปไหนมาวันนี้เราไปทำอะไรมาข้างบนนู่นอะ ฮะ ทำอะไรข้างบนนู่น คุณพ่อทำอะไรอ่ะ คุณพ่อเก็บทุเรียนได้หนึ่งลูกนะคะ แสดงว่ามันเพิ่งตกแน่เลยเพราะว่าเมื่อกี้ไม่เห็นนะคะ โอเคเดี๋ยว Moouan ก็จะ พาลูกชายไป ไปอาบน้ำข้างล่างนู่นแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็ Moouan ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย อะไรนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเสียงดังมาก
บ๊ายบาย
<laughs> ไปแล้ว โอเคแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เล่นนะ เนาะ
เหนื่อยเลยเหรอ เหนื่อยไหม สระน้ำส่วนตัวส่วนตัว
อยู่อ่านกันสิอยู่วะ
อยู่มิมิ
โอ้จะละจ้า 这有个不啦啦啊！这么么叫好那个就干那叫滚到过来那个。
<laughs> กระโดดไกลๆเลย เริ่มมีหนวดแล้วนะคะทุกคน เริ่มมีหนวดมีเคราว พี่โว มีหนวดแล้วเนี่ย
我滚到过来。
บายบายกล้องหน่อยแล้วบายบาย
บ๊ายบาย
มานี่มานี่
เอ๊ะ